ครับก็ <coughs> พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมหญิงฟรีสไตล์ ความหมายก็คือ1นะครับเรามีการแบ่งในโซนของซีกนะครับด้านข้างหรือด้านจร โดยใช้กรรไกรเลาะหรือการตัดอยู่ลักษณะกึ่งคลองใบหูนะครับ2นะครับเรา run ชั้นหรือยก step หรือไล่ลักษณะของชั้นออกมาให้เขาปัด หรือไล่ลักษณะของงานเสยในกึ่งของ นะครับเป็นฟรีสไตล์3ก็คือการไล่ในลักษณะขอบโซนของซีกด้านหน้า เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวในลักษณะของขอบหรือครับหรือลักษณะของทรง 4 ก็คือการดึงในโซนของซีกด้านหน้าเชื่อมต่อในลักษณะโซนของด้านข้าง หรือลักษณะกึ่งกลางนะครับของศีรษะ 5 ขอบลายชายแนวในลักษณะตัว center นะครับหรือการที่เราวางจุดหรือเป็นลักษณะของแนวสตาร์ทหรือเป็น guideline ในโซนของกึ่งกลางของศีรษะ อันนี้เป็นการนำพานะครับที่อ๊อดสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ KTO Bar Academy เอาแนวทางของงาน cut หรือการตัดในแนวของ Hair Freestyle นะครับมาเล่าสู่กันฟัง Point ลายแนวในโซนของซีกด้านหลัง หรือเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ จากโซนของซีกด้านจรที่เรา cut เราตัดไว้ จากการเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลัง หรือขอบลายชายแนว จากลักษณะของ body หรือโครงสร้างรูป heart รูปมงกุฎในโซนของด้านท้ายทอย หรือโหนกผม อันนี้เขาต้องการให้ดูศีรษะโครงสร้างนะครับ หรือหัวทุยนะครับ จากการนำพาจากการโค้งมนครับ จากการ cut หรือการตัดเป็นตัว U ตัว V นะครับ หรือเป็น arrow U ก็คือ U นะครับ ตกท้องช้าง V ก็ V ขายหงาตั้งขึ้น Arrow ก็คือเป็นลูกธนูที่วิ่งชนเข้าหากัน นะครับ จุดหลักที่เรา cut เราตัดนะครับ บางท่านชอบในลักษณะของความทุยหรือทุยโดดเด่นมาก เราเอาหลักเกณฑ์จากใบหูด้านบนเป็นหลักเลยนะครับ บางท่านต้องการทุยกลางเราก็อยู่ลักษณะกึ่งกลางของใบหู <coughs> บางท่านที่ต้องการต่ำนะครับ เราก็อยู่ลักษณะของปลายหูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักแบบของ KTO Academy ที่อ๊อดสมจิตนะครับดิษภักดีเอาแนวของ Automatic Cut หรือของ KTO Academy นะครับมา apply มาดัดแปลง หรือมาเสริมสร้าง เสร็จแล้วนะครับ เราขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้ายนะครับ ในลักษณะของท้ายทอยหรือลักษณะของขอบเคลียร์ จุดหมายหลักก็คือ guideline เกณฑ์จากที่เรา cut เราตัดไว้แล้วในโซนของซีกด้านขวา จากการวางกรอบวางลายวางแนว หรือการตั้งมือในลักษณะของพีระมิดหรือการวางฉากในลักษณะกรอบลายชายแนว ทุกสัดส่วนนะครับ เราต้องการให้โครงสร้าง body หัวทุยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจจากการนำพา โจทย์ที่เราได้รับนะครับ วันนี้เขาต้องการให้ตัดในศีรษะทุย 2เขาต้องการให้ตัดและปัดหรือเสยหรือลักษณะดูแล หรือจัดส่งเองได้ 3นะครับโครงสร้างศีระลายแนวหรือลักษณะของรูปศีรษะ หรือลักษณะของงานกระชับ ลักษณะของทรงออกมาให้เป็นกึ่งของมิติ หรือให้ความโดดเด่นหรือกึ่งของความสวยงาม เป็นการนำพาเป็นการเอาหลักการหรือการมา mix หรือมาผสมผสานจากการทำงาน จากอ๊อดนะครับ สมจิตดิษภักดีได้มีโอกาสไปศึกษา เรียนรู้นะครับอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเรา apply นะครับเราดัดแปลงเอาเทคนิคเอางานทำงานต่างๆ เอาแนวเสริมสร้างหรือเอาแนวพัฒนามา mix นะครับมารวมหรือผสมผสานในแนวของ KTO Academy หรือเป็นแนวของ fashion สวยหรูนะครับเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO เสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มมาเก็บหรือลักษณะของการ run ชั้นหรือ stroke cut จะเห็นนะครับโครงสร้างศีระหรือนะครับศีรษะเขาออกมาได้ทุยถึงความโดดเด่นนะครับ เป็นการเอาหลักการดีกว่านะครับว่าอ๊อดนะครับสมจิต KTO Academy หรือแนวทางที่งาน cut หรือกึ่งของงาน school นะครับเสร็จแล้วเรามาเช็คลักษณะของโซนของจรของซีกด้านซ้าย ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง ใกล้ลายเกณฑ์นะครับใช้หลักเดียวกันก็คือกึ่งกลางของใบหู ส่วนหน้าเราดึงเราโน้มนะครับในลักษณะโซนของทิศด้านม้า มาตัดนะครับหรือมาพลิกมือในกึ่งของสะบัดคัด เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวเข้าปัดหรือกึ่งลักษณะของความสวยหรือลักษณะของความโดดเด่นในลักษณะของทรงออกมา เสร็จแล้วเราดึงเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะนะครับ เรา mark ไว้เลยนะครับว่าสั้นยาวอยู่ขนาดไหน เราโค้งมนตามโครงสร้างศีระลายแนว เราดึงเราโน้มลักษณะของการไล่ลักษณะของสัดส่วนนะครับ เราเก็บทุกลายแนวหรือลักษณะ point จุดต่างๆ ให้เขาออกมาได้สมดุลหรือลักษณะของความกลมกลืน สุดท้ายนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรงออเลิก blow dry นะครับในโซนของซีก hard รูปมงกุฎรูปโครงสร้างในโซนของซีกด้านหลัง เราใช้แปรงไซส์กลางนะครับ เป็นกึ่งของ cooling ไลหลอดนอนแนวนะครับ ส่วนด้านหลังเราไดลงนะครับ ด้านหน้าเราปัดหรือเสยครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตครับดิสพักดีหรือ KTO Academy เราเอาแนวเขาครับ 4 ช่องทางนะครับ มาเผยแพร่หรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนเพื่อนเสริมสวยทุกท่าน ได้มีโอกาสศึกษาและพัฒนาไปร่วมๆกันนะครับ หลักการแรกก็คือนะครับทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีก ได้ทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิง ผมชายเกล้าผมแต่งหน้า ทุกรูปแบบของเวอร์ชั่นเสริมสวยออสมีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าออสเคยไปแข่งนะครับ หรือไปชิงแชมป์หรือไปงานลักษณะของ World ครับออสเคยชนะเลิศตัดผมหญิงนะครับ หรือเป็น hair freestyle หรือเป็นตัวแทนของช่างผมไทยนะครับ ไปแข่งที่เวเรนาอิตาลีนะครับเมืองคานหรือคาแนลที่ฝรั่งเศสรอตเตอร์ดัมนะครับที่เนเธอร์แลนด์หรือเฮลซิงกิฟินแลนด์ ตลอดจนที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา เรานำพานะครับเอาเทคนิคของการทำงานในแนวของ World นะครับมา mix นะครับมาผสมผสานการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy มา pan มาแชร์ทางช่อง Facebook Live และ Everyday หลายท่านที่ชื่นชอบหรือหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถคลิกเข้าไปได้ตรงช่อง Facebook Live Everyday นะครับทุกวันนะครับและออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถเรียนรู้หรือศึกษานะครับ หรือพัฒนาเอาหลักการของงานคัดหรืองานตัด หรืองานที่ออสไปศึกษาเรียนรู้นะครับจากต่างประเทศมา mix นะครับมาผสมผสานในการทำงานของท่านได้นะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม ทาง YouTube นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอด น้องใหม่มาแรงนะครับ หรือทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้ก็ Open หรือเปิดกว้างนะครับ ให้เพื่อนให้น้องทุกท่านนะครับ มีกิจภาพการทำงาน มีเทคนิคมีการเรียนรู้หรือมีแนวเสริมสร้างที่พัฒนา หรือเอาหลักการในการต่างๆนะครับ มาผสมผสานในการทำงานในลักษณะของงานหลัก หรืองานคอนเทนต์หรืองานเผยแพร่หรืองานแชร์ ท่านก็สามารถ present หรือคอนเทนต์ท่านได้นะครับ ทางช่องเรียว สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรง จะเห็นนะครับทรงของนางแบบก็ออกมาได้เด่นชัด 1 ก็คือด้านหลังทุย 2 ก็คือปัดหรือลักษณะของเสย 3 ขอดลายชายแนวออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตติสภักดีก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy กันอยู่นะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เข้ามานะครับ อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสนะครับเดินหน้าหรือลักษณะของงานสอนต่อไป เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บขอบลายชายแนวหรือมาเช็คลักษณะของทรง เพื่อตรวจดูลักษณะของความเรียบร้อยนะครับ ในลักษณะของงานคัด หรืองานตัดในลักษณะของรูปแบบของการคัดในตัดในแนวของ Hair Freestyle การนำพาหรือการเอาหลักการท่านก็สามารถเข้าไปศึกษานะครับ เรียนรู้ได้ 4 ช่องทาง TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องเรียว หลาย ๆ ท่านที่เข้าไปศึกษาแล้วยังจำไม่ได้นะครับ เพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะนะครับดูแล้วดูอีกเรียนแล้วดีอีกได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ4ช่องทางสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ เสร็จแล้วออสมาทิมมาเล็มหรือมาเก็บสัดส่วนต่างๆ จุดหลักก็คือนะครับผมที่เรามีการคัดหรือตัดเสร็จแล้ว หลังจากที่เรามีการรายหรือเป่าเซตเสร็จแล้ว เราจะเห็นนะครับศีรษะโครงสร้างหรือหัวก็ทุยนะครับปลายลายแนวหรือกรอบลักษณะของทรงออกมาด้วยกึ่งของการผิวหวานการลันชันหรือการสตบคัด เพื่อให้สร้างกรอบลายชายแนวหรือทรงออกมาถึงความโดดเด่นหรือกึ่งของความ